ในหัวข้อนี้จะเป็นการทำงานในหน้าต่าง Viewport หรือ 3D View โดยการทำงานใน Viewport เราสามารถแยกหน้าต่างออกจากกันได้อย่างอิสระ ซึ่งทำได้โดยเลื่อนเมาส์มาวางที่ขอบหน้าต่าง ให้เห็นเป็นสัญลักษณ์หัวลูกศร ให้คลิกเมาส์ปุ่มขวา และเลือก Split Area เห็นเส้นแบ่งหน้าจอปรากฏขึ้นมา เพื่อให้เราเลือกตำแหน่งการแบ่งหน้าจอได้ในแนวตั้ง จากนั้นให้คลิกเมาส์ และหน้าต่างจะแยกจากกันในแนวตั้ง เรายังสามารถปรับแต่งขนาดของหน้าต่างอีกได้ โดยการคลิกเมาส์ค้างบริเวณเส้นแบ่ง และลากไปยังตำแหน่งใหม่ที่ต้องการ และปล่อยเมาส์ เรายังสามารถแบ่งหน้าจอในแนวนอนได้ โดยการเลื่อนเมาส์ไปยังขอบสุดด้านซ้ายหรือด้านขวาของหน้าจอ คลิกเมาส์ขวาและเลือก Split Area จากนั้นเส้นแบ่งหน้าจอในแนวนอนจะปรากฏ ให้เราเลือกตำแหน่งด้วยวิธีเดียวกันกับการแบ่งในแนวตั้ง โดยการแบ่งย่อยหน้าจอนั้น เราสามารถทำได้อย่างอิสระ ในการรวมหน้าต่างนั้น เราสามารถทำได้ครั้งละ2หน้าต่างที่ติดกัน และมีด้านใด ๆ ที่เป็นด้านร่วมที่มีขนาดเท่าๆกัน การรวมนั้นทำได้โดยเลื่อนเมาส์ไปที่รอยต่อ คลิกขวาและเลือก Join Area จากนั้นจะมีลูกศรใหญ่ให้เราเลือกว่าจะรวมหน้าต่างใดกับหน้าต่างใด ซึ่งหน้าต่างที่ลูกศรชี้คือหน้าต่างที่จะถูกอีกหนึ่งหน้าต่างนั้นซ้อนทับไป ดังตัวอย่าง เราสามารถกำหนดมุมมองให้กับ Viewport แต่ละหน้าต่างได้ เช่น การกำหนดจำนวนหน้าต่างใน Viewport ให้เป็น4หน้าต่าง ด้วยวิธีการใช้ Split Area จนได้4หน้าต่าง และทำการปรับแต่งขนาดของ4หน้าต่างนั้นให้เท่ากัน ต่อไปจะเป็นการกำหนดมุมมองวัตถุในแต่ละหน้าต่าง Viewport ให้เราคลิกที่เมนู View ใน Header ที่เราต้องการทำงาน จะปรากฏเมนูขึ้นมาให้เราเลือกมุมมอง ซึ่งในเมนูจะประกอบด้วยคำสั่งที่สำคัญคือ Global View Local View Orthographic Perspective Side Front Top Camera User Background Image View Properties ตัวอย่างนี้จะเลือกแสดงมุมมองด้านข้าง หรือ Side View โดยการเลือกคำสั่งหรือการกดปุ่มเลข 3 ที่คีย์บอร์ดเป็นคีย์ลัด หน้าต่าง Viewport ก็จะแสดงมุมมองวัตถุในด้านข้าง สังเกตได้จากแนวแกนที่จะแสดง จะมีแค่ x และ y เท่านั้น เราสามารถกำหนดมุมมองแต่ละ viewport ได้ตามต้องการ เช่น กดปุ่ม 5 ที่คีย์บอร์ด เพื่อเลือกแสดงระหว่าง Orthographic และ Perspective สลับกันไป เราจะมาดูความแตกต่างระหว่าง Orthographic และ Perspective Perspective View คือการแสดงผลมุมมองตามที่สายตามนุษย์มองเห็นจริง ซึ่งในมุมมองนี้ วัตถุที่อยู่ใกล้ก็จะมีขนาดใหญ่ และวัตถุที่อยู่ไกลจะมีขนาดที่เล็กลงไปตามระยะห่างจากสายตา มุมมองนี้มีประโยชน์ต่อการมองผลลัพธ์จริงเมื่อเราสร้างงานสามมิติ Orthographic View คือการแสดงผลมุมมองตามขนาดจริงของวัตถุ โดยไม่ยึดกับการมองเห็นแบบสายตามนุษย์ ในมุมมองนี้ไม่ว่าจะหมุนมุมมองไปด้านใด วัตถุจะมีขนาดที่คงที่เสมอ ซึ่งมีประโยชน์ในการเปรียบเทียบขนาดของวัตถุจริงในการสร้างงานสามมิติ เราสามารถสลับหน้าต่างใดๆ ให้ใหญ่เต็มพื้นที่ได้ โดยการเลื่อนเมาส์ไปยังหน้าต่างที่ต้องการ และกดปุ่ม Shift ตามด้วยปุ่ม Space Bar หน้าต่างนั้นๆ จะขยายใหญ่เต็มหน้าจอ เมื่อต้องการกลับไปยังหน้าต่าง Room อีกครั้ง ให้กดปุ่ม Shift Space Bar อีกครั้งหนึ่ง อีกวิธีหนึ่งที่ขยายหน้าต่างให้เต็มพื้นที่คือการกดปุ่ม Ctrl ตามด้วยปุ่ม Up Arrow Key เพื่อขยาย และปุ่ม Down Arrow Key เพื่อย่อหน้าต่าง จะได้ผลลัพธ์เช่นเดียวกันกับการกดปุ่ม Shift Space Bar และยังใช้ขยายหรือย่อกับหน้าต่างอื่นๆได้ด้วย เช่น Button Window นอกจากนี้เรายังสามารถควบคุมมุมมองได้โดยการใช้เมาส์ ซึ่งแนะนำว่าควรใช้เมาส์ชนิดที่มี 3 ปุ่ม ก็คือปุ่มซ้าย ปุ่มกลาง หรือว่าปุ่ม View และปุ่มขวา เนื่องจาก Blender นั้นจะใช้งานเมาส์ทุกปุ่มในการทำงาน เราจะมาทำการควบคุมมุมมองด้วยเมาส์ในมุมมอง Perspective ประการแรก การหมุนมุมมองทำได้โดย การกดปุ่มเมาส์กลางค้างไว้ และทำการหมุนไปมาเพื่อดูผลลัพธ์ และปล่อยเมาส์เมื่อได้มุมมองที่ต้องการ ต่อไปเป็นการเลื่อนมุมมอง หรือการเลื่อนกล้องไปมา หรือจะเรียกว่าการแพน ทำได้โดยการกดปุ่ม Shift ค้าง และกดปุ่มเมาส์ ปุ่มกลาง ค้างไว้ และเลื่อนไปมาเพื่อดูผลลัพธ์ และปล่อยเมาส์เมื่อได้มุมที่ต้องการ ต่อไปเป็นการย่อหรือขยายมุมมอง หรือการเลื่อนกล้องเข้าออก หรือที่เรียกว่าการซูม ทำได้โดยการกดปุ่ม Ctrl ค้าง ตามด้วยปุ่มเมาส์กลาง และเลื่อนขึ้นด้านบนเพื่อซูมออก เลื่อนลงด้านล่างเพื่อซูมเข้า และปล่อยเมาส์เมื่อได้มุมที่ต้องการ วิธีนี้ใช้ย่อขยายหน้าต่างอื่นๆได้เช่นเดียวกัน เช่น หน้าต่าง Button Window เป็นต้น เราอาจใช้เมาส์ปุ่มกลางที่เป็นลูกกลิ้ง หรือ Wheel หมุนขึ้นลงเพื่อทำการซูมได้เช่นเดียวกัน สำหรับการทำงานกับมุมมองวัตถุนั้น หากเราสามารถเปลี่ยนมุมมองได้อย่างรวดเร็ว ก็จะทำให้การทำงานเป็นไปได้อย่างสะดวกมากขึ้น ในการเปลี่ยนมุมมองวัตถุด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบนนั้น เราสามารถใช้ปุ่มลัดได้ คือปุ่มตัวเลขที่นำแพด โดยกดปุ่ม 1 เพื่อแสดงด้านหน้าของวัตถุ หรือ Front View กดปุ่ม 3 เพื่อแสดงด้านข้างของวัตถุ หรือ Side View และกดปุ่ม 7 เป็นการแสดงด้านบนของวัตถุ หรือ Top View ซึ่งเทคนิคเหล่านี้เป็นเทคนิคอีกอย่างที่สามารถใช้กันได้บ่อยๆ ในการสร้างงาน